กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับงานรีวิวเสื้อทีมนะคะสำหรับวันนี้เป็นชุดฟุตบอลค่ะ เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้องานพิมพ์ลายนั่นเองค่ะสำหรับใครอยากได้เสื้อพิมพ์ลายสวยๆที่สามารถออกแบบได้เองนะคะ ก็สามารถติดต่อร้านเราได้นะคะ ร้านอยู่ที่ทวีวัฒนาซอย 9ค่ะพิกัดนะคะ ก็มาคุยมาเจอกันที่ร้านได้นะคะ หรือติดต่อมานะคะที่ 0634499282 ก็ได้นะคะ ทางร้านเรามีให้แชทออนไลน์ได้ ถ้าไม่มาร้านก็มาแชทออนไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ มีส่งแบบส่งลายเสื้อให้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยกับงานเสื้อลายใหม่นะคะ เป็นลายจากทีมงานของรวมเพื่อน VIP นะคะ ขอบคุณพี่โยนะคะ แล้วก็ทีมงานรวมเพื่อน FC นะคะ สั่งงานเสื้อเข้ามาสีสดมากนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือสีแดงแดงมากๆเลยนี่ค่ะ สีแดงนะคะ แล้วก็นักเตะคือสีแดงกับทองนะ เรียกว่าเป็นสีทองไม่ใช่เหลืองนะคะ แดงทองนะคะ สีมงคลมากเลย <laughs> แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ คือดำขาวนี่น่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะคะ ก็เท่มากเลยเขาเป็นโทนดำขาวแล้วก็เทานะคะ เข้มๆโหดๆไปเลยค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้กับงานตัวเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแบบกันใกล้ๆนะคะ สำหรับงานด้านหน้าตัวเสื้อนะคะ เข้ามาใกล้ๆก็จะเห็นความพิเศษตั้งแต่คอเสื้อเลย ถ้ามองดีๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับงานคอเสื้อนะคะ คอเสื้อของลูกค้านะคะ ปกติคอกลมจะเป็นแบบคอกลมปกติใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขาเล่นความพิเศษตั้งแต่แรกเลย ถ้าดูดีๆนะคะ จะเห็นว่าตรงคอเสื้อนะคะ จะมีการเล่น มิติของลายคอเสื้อนะคะ แล้วก็จะมีการเล่นขอบของคอเสื้อด้วย อันนี้อาจจะชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ คอเสื้อนะคะ เท่มากเลยเล่นเป็นสีทองกับสีแดงในตัวคอเสื้อเลย แล้วสีแดงนะคะ ถ้าดูดีๆเขาจะเหมือนมีเงาเงาอันนั้นก็คือเป็นลายดิจิตอลนะคะ ที่อยู่ในคอเสื้อด้วย เท่มากเป็นงานพิมพ์ลายทั้งตัวนะคะ ส่วนสปอนเซอร์ใส่ได้ไม่อั้นเลยค่ะดูจากด้านบนนะคะ ตรงไหล่ก็จะมีแล้ว แล้วก็มีโลโก้ทีมค่ะ โลโก้ทีมสวยคมชัดอยู่แล้วนะคะ ที่ให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะคะ นี่คือใกล้มากเพื่อที่ว่าจะได้เห็นว่างานพิมพ์ที่เราจัดให้ลูกค้านะคะ คือ สวยคมแล้วก็ชัดมากๆ อันนี้อาจจะใกล้เกินไปด้วยซ้ำไป <laughs> แต่ก็ให้ลูกค้าได้เห็นงานใกล้ๆนะคะ ว่าเอ๊ะงานลายเสื้อเป็นยังไง งานพิมพ์เป็นยังไงนะคะ อันนี้คือกำลังให้ดูลายทั้งตัวนะคะว่า ความจริงแล้วลายเสื้อแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีมิติมีความแตกต่างของลายนะคะ ซึ่งลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถออกแบบลวดลายได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้คือมาถึงด้านล่างเลยให้ดูแบบเต็มๆแบบมุมกว้างนะคะ งานจริงสีสดแบบนี้นะคะ สีสดเข้มเลยค่ะ คือสีแดงกับทองนะคะ ดูยังไงก็ไม่ใช่เหลืองแน่นอนค่ะ เป็นแดงทองนั่นเองนะคะ สวยมากค่ะ สวยมากให้ดูแบบด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ เวลายืนด้วยกันนะคะ จะเท่มากเลยเหมือนมีอะไรพาดที่ลำตัวนะคะ เหมือนเป็นแชมป์เข็มขัดหรือเปล่า <laughs> มาดูกันต่อที่งานด้านหลังนะคะสำหรับงานด้านหลังก็จะใส่ชื่อทีมค่ะรวมเพื่อน VIP นะคะ สำหรับทีมรวมเพื่อนนะคะพี่ๆเขาไม่ได้ใส่เป็นชื่อของนักกีฬาแต่เลือกใส่เป็นชื่อทีมนะคะแล้วก็ใส่เป็นเบอร์ของนักเตะนั่นเองค่ะ ก็อยู่ที่ดีไซน์นะคะใครชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้นะคะด้านล่างก็จะมีสปอนเซอร์นะคะสปอนเซอร์ก็คือร้านของเราเองค่ะร้านสนามศุภ .com นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นฟอนต์สีทองอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของสนามศุภเราถ้าใครได้เข้าเว็บไซต์ก็จะคุ้นตากับโลโก้นี้นะคะ ส่วนเบอร์นักเตะค่ะให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับเบอร์นักเตะก็จะมีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นก็คือ ลายนะคะเขาก็จะลวดลายเพื่อให้เข้ากับธีมของงานเสื้อเลย ลายขอบนอกเป็นสีทองนะคะทองแดงดำขาวอันนี้ก็เป็นมิติของฟอนต์นะคะใครที่ชอบฟอนต์ที่มีลวดลายเยอะๆนะคะก็สั่งสไตล์แบบนี้ได้เลยงานจริงสวยมากนะคะใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะ ต่อมานะคะคืองานของผู้รักษาประตูนั่นเองค่ะโกนะคะโกเขาใช้เสื้อเป็นโทนสีเข้มอาจจะให้ความรู้สึกว่า อ๋อประตูตัวใหญ่นะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะส่วนนักเตะเนี่ยเขาจะเอาสีสว่างกันเพื่อที่ว่าจะได้เห็นชัดว่ามองกันด้วยหางตาว่าเอ๊ะเพื่อนเราอยู่ตำแหน่งไหนนะคะแล้วก็สปอนเซอร์นะคะใส่ได้ทั้งตัวเลยแขนเสื้อบ่าไหล่หลังนะคะโอ้โหหน้าอกอันนี้คือสปอนเซอร์เต็มตัวเลยแล้วจะบอกว่าแต่ละตัวที่ลูกค้าสั่งมานะคะแต่ละลายก็จะไม่เหมือนกันด้วยเหมือนมีโอกาสเหมือนกันน้อยมากๆนะคะเพราะว่าแต่ละทีมก็จะมีสปอนเซอร์มีความชอบที่แตกต่างกันนะคะเหมือนกับทีมนี้ก็ใส่สปอนเซอร์ได้เต็มที่เลยเราเหมาอยู่ในราคาเดียวอยู่แล้วนะคะจะพิมพ์งานพิมพ์โลโก้พิมพ์อะไรเราไม่จำกัดสีสันนะคะลูกค้าเลือกดีไซน์ที่ชอบได้เลยสำหรับใครที่อยากได้งานเสื้อนะคะอย่าลืมติดต่อมานะคะงานมืออาชีพแล้วก็จะส่งได้ทั่วประเทศนะคะติดต่อมาได้ค่ะที่ 0634499282 นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ